จริงห้าร้อยไปกลับได้นะ
ได้สวัสดีครับ
เพราะว่า
อยู่กับผมช่องสามพี่น้องดั้มซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ไม่รู้ว่าอาจารย์เบียร์จะพาผมไปไหนครับ
แล้ว
วันนี้ไปกับเจ้าหกล้อ ท้ายลาดครับผม ไม่รู้ว่าอาจารย์เบียร์จะพาไปไหนไม่รู้นี่ครับ ออกจากบ้านมาได้สักพักแล้ว อาจารย์เบียร์ครับนี่โชเฟอร์ รับหน้าที่โดยอาจารย์เบียร์
อาจารย์เบียร์ทำได้ทุกอย่าง
ทำได้ทุกอย่างครับอาจารย์เบียร์
ซ่อมได้ตั้งแต่
อ่า รับทุกหน้าที่ กับรถท้ายลาดของเราครับ
วันนี้จะพาไป เยี่ยมชมอำเภอท่าตูมครับผม
อาจารย์เบียร์ว่าจะไปอำเภอท่าตูม ไปทำไมครับพี่
เอ่อ
อาจารย์
ไปขนรถไถครับผมวันนี้
ไปขนรถไถ
ครับ
อาจารย์เบียร์บอกว่าจะไปพาไปขนรถไถนะครับ
ขออนุญาตเจ้าถิ่นด้วยนะครับ
ขออนุญาตเจ้าถิ่นด้วยเหรอ อาจารย์เบียร์บอกว่าจะพาจะพาไปขนรถไถนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นรถไถ รุ่นไหนอะไรยังไงยังไม่รู้นะครับตอนนี้ เดี๋ยวคลิปหน้า จะมาบอกนะครับว่ารถไถที่ไปเอานี่เป็นรุ่นไหน เพราะว่าตอนนี้กำลังเดินทางนะครับ ตอนเช้ามานี่รับหน้าที่เกือบสิบอย่างแล้วมั้งเนี่ยอาจารย์เบียร์นี่โอ้โหตั้งแต่ซ่อมรถ ทำอะไรต่ออะไรบ้างแทงสนุกโอ้โห งานอาจารย์เบียร์เยอะแยะเลย โอ้โห
วันนี้วันนี้รับจ็อบได้สองจ็อบแล้วครับวันนี้
สองจ็อบแล้วเหรอ
ครับผมไปลากรถกระบะ กับลากรถรถ หกล้อดำครับผม
โอ้ รับเละเลยวันนี้รับเละอาจารย์เบียร์รับเละโอ้โหอาจารย์เบียร์
รับเละเลย ใคร ใครสนใจให้ไปขนรถก็ติดต่อได้ทางช่องนี้นะครับผม
ขนรถอะไรครับขนรถขนรถถังได้ไหม
ได้ทุกอย่างครับผม
โหขนรถถังก็ได้
ขนได้ตั้งแต่ ได้หมดครับผมรถกระบะรถไถ รถตุ๊กตุ๊ก
โอ้โห อาจารย์เบียร์รับหมดครับรับจบเลย
ครับผม สนใจก็ติดต่อทาง ช่องนี้ครับแฟนเพจ
อืม
สามพี่น้องดั้มซิ่งครับ
นี่นี่อาจารย์เบียร์โหรับจบทุกงานครับผมอาจารย์เบียร์ ตอนนี้มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับมาถึงครึ่งทางแล้ว ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะมาเฉลยว่ารถที่อาจารย์เบียร์พาเบียวนี่ไม่รู้เป็นรถอะไร ยังไงยังไม่รู้เลยเนี่ยอาจารย์เบียร์นี่ไม่ยอมบอกเลย โอ้โหอาจารย์เบียร์นี่ความลับเยอะจริงๆเก็บไว้เป็นคลิปหน้าอาจารย์เบียร์บอกอย่างนี้
เก็บไว้เป็นคลิปหน้าครับผม
ทีเด็ดของช่องเลยนะครับอาจารย์เบียร์ครับทีเด็ดของช่องสามพี่น้องดั้มซิ่งเลยนะครับ มีทุกช็อตทุกที่ทุกโอ้โหสารพัด
สารพัด
นี่คือช็อตเด็ดของช่องเราเลยอาจารย์เบียร์ สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่ดูคลิปอยู่นะครับสนใจจะขายจะซื้อรถไถรถเกี่ยวข้าวรถแทรกเตอร์คูโบต้านะครับ ติดต่อทางช่องเรามาได้เลยนะครับผมรับซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับรถไถรถเกี่ยวข้าวรถดำ หรือรถมือสองทุกชนิดนะครับ ก็ สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่จะขายนะครับก็ติดต่อมาทางช่องได้หรือว่าโทรศูนย์ เก้า สาม สาม ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ เก้า สาม สาม ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ ก็พร้อมให้คำปรึกษานะครับ สำหรับมี เอฟ ซี ท่านไหนที่ต้องการจะซื้อจะขายนะครับผม อาจารย์เบียร์มีอะไรจะฝากกับ เอฟ ซี ไหมครับคลิปนี้
ยังไม่มีครับ
โอ้โห
เอาไว้เป็นคลิปหน้าดีกว่าครับผม
อ๋ออาจารย์เบียร์บอกว่า ยังไม่มีอะไรจะฝาก เอฟ ซี นะครับคลิปนี้รอเป็นคลิปหน้า ถ้างั้นก็คลิปนี้ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ